สวัสดีครับ ผมนายทวีเดชคำน้อยครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ Sequence Diagram ของระบบร้านขายน้ำครับ เริ่มที่ Login ครับ พนักงานกดเข้าสู่ระบบครับ สอง พนักงานกรอกข้อมูลที่ผู้ใช้ และรหัสผ่านเข้าสู่ระบบครับ สาม ระบบตรวจสอบข้อมูลชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านครับ สี่ เข้าสู่เงื่อนไข หากระบบตรวจพบว่าชื่อและรหัสผ่านไม่ถูกต้อง ระบบจะแจ้งให้กรอกชื่อและรหัสผ่านใหม่ครับ ห้า ครับ หากระบบตรวจสอบแล้วว่าข้อมูลครบถ้วน ระบบจะแสดงหน้าหลักต่อไปครับ สอง ครับ หน้าการสั่งซื้อสินค้าครับ เริ่มที่ลูกค้ากดเข้าสู่ระบบครับ ระบบจะแสดงหน้าหลัก จากนั้นลูกค้าเลือกหน้าประเภท เลือกน้ำครับ ให้ลูกค้าเลือกน้ำและจำนวนที่ต้องการจะสั่งครับ จากนั้นให้ลูกค้าระบุวันและเวลาที่ต้องการจะเข้ารับสินค้าครับ ระบบจะบันทึกคำสั่งซื้อลงในฐานข้อมูล และระบบจะคำนวณเงิน และส่งข้อมูลไปที่หน้าการชำระเงินล่วงหน้าครับ และระบบก็จะส่งข้อมูล ของการชำระเงินกลับให้ลูกค้าครับ หากมีจะหากลูกค้ากรอกข้อมูลการชำระเงินเสร็จแล้ว ระบบจะแจ้งว่ามีคำสั่งซื้อเข้ามา ให้พนักงานเตรียมคำสั่งซื้อสินค้าล่วงหน้าครับ สาม ครับ การยกเลิกออเดอร์ ลูกค้ากดเข้าสู่หน้าหลักครับ จากนั้นให้ลูกค้าเลือกหน้ายกเลิกคำสั่งซื้อครับ ลูกค้าเลือกออเดอร์ที่ต้องการจะยกเลิก ระบบจะหาออเดอร์ที่ต้องการยกเลิก จากนั้นระบบจะแจ้งขอการยืนยันจากลูกค้าเพื่อยกเลิกครับ หากลูกค้ายืนยันการยกเลิก ระบบจะอัปเดตสถานะคำสั่งซื้อเป็นยกเลิก และจะแจ้งยกเลิกออเดอร์ให้แก่พนักงานครับ สี่ ครับ การชำระเงิน เริ่มที่ลูกค้าเข้าสู่หน้าชำระเงินครับ ลูกค้าเลือกวิธีการชำระเงิน มีเงินสด คิว อาร์ Code หรือบัตรเครดิตครับ ลูกค้าชำระเงินตามยอดคำสั่งซื้อ จากนั้น ระบบจะเข้าไปสู่หน้าชำระเงิน ระบบแจ้งยืนยันการชำระเงิน ยืนยันการชำระเงิน ลูกค้ายืนยันเสร็จสิ้นแล้ว ระบบจะแจ้งชำระเงินสำเร็จ และระบบจะแจ้งออเดอร์ชำระเงินสำเร็จให้แก่ลูกค้าโดยให้แก่พนักงานด้วยครับ ห้า ครับ หน้าการรายงาน หน้าเจ้าของร้านและพนักงานกดเข้าสู่หน้าการรายงานครับ เจ้าของร้านและพนักงานขอสร้างรายการการขายครับ จากนั้นบันทึกการสร้างรายงานการขายเข้าสู่ระบบครับ ระบบเมื่อมีการส่งมาให้ดึงข้อมูลจากตรงนี้ครับ หลังจากบันทึกเสร็จจะทำการทำเป็น พี ดี เอฟ เก็บไว้ครับ แล้วแจ้งบันทึกสร้างรายงานเสร็จสิ้นให้เข้าขึ้นสู่หน้าจอครับ หากพนักงานหรือเจ้าของร้านขอแสดงรายการที่บันทึกไว้ ระบบจะค้นหาข้อมูลจากที่บันทึก และดึงข้อมูลจากระบบที่บันทึก มาแสดงรายงานสรุปยอดขายคำสั่งซื้อและการชำระเงินที่หน้าจอรายงานครับ หก ครับ การจัดการข้อมูลพนักงาน พนักงานเข้าสู่หน้าจอการจัดการข้อมูล พนักงานขอดูข้อมูลส่วนตัว กรอกข้อมูลของตัวเองสู่ระบบ เมื่อมีการขอเข้ามาระบบจะทำการบันทึกและอัปเดตข้อมูลพนักงาน และแสดงข้อมูลส่วนตัวสู่หน้าจอการจัดการข้อมูลครับ จากนั้นหากมีการขอสิทธิ์การแก้ไขข้อมูล ระบบจะบันทึกคำขอและแจ้งคำขอสิทธิ์แก้ไขข้อมูลให้แก่เจ้าของร้านครับ เจ็ด ครับ การจัดการสต็อกสินค้า เจ้าของร้านและพนักงานสามารถเพิ่มสินค้าต่างๆลงในระบบ จากนั้นระบบจะสอบถามรายการและส่งข้อมูลเข้าสู่ฐานข้อมูลครับ และจากนั้นระบบจะส่งคำขอข้อมูลรายการมาที่ระบบ จากนั้นก็อัปเดตสถานะสต็อก แล้วก็ส่งข้อมูลกลับสำเร็จครับ และโชว์ผลลัพธ์ให้แก่พนักงานและเจ้าของร้านได้เห็นครับ ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ